แตะน้ำไปด้วย ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับ ไม่ต้องก้มนะครับ
หลวงตาโทษทุกคนนี่ ไม่ได้โทษใครนะครับแต่โดนกันทุกคน เอากินเลยสายกินกินเลย
เอาแตะไว้นะครับแตะไว้นะครับ ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มยืดตัวตรงไว้ ครับเป๋าตังเก็บด้านหลังนะครับ
ทำไมต้องเอิร์กล่ะ
ยกขึ้นเลยครับนมยกขึ้นมาครับนมยกขึ้นมานะครับ ไม่ต้องก้มนะครับยายไม่ต้องก้มครับยืดตัวตรงไว้ยืดตัวตรงธรรมดานะครับมือเอื้อมมาแตะน้ำไว้มือเอื้อมมาแตะน้ำไว้แตะไว้คนนึงนะครับแล้วจับต่อๆกัน นะครับ นะครับไม่ต้องก้มนะครับ ไม่ต้องก้มนะครับมือแตะน้ำไว้นะครับ กระเป๋าตังค์เก็บด้านหลังครับ แตะไว้นะครับไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มมือแตะน้ำไว้นะครับมือแตะน้ำไว้แตะน้ำไว้นะครับขันน้ำยกขึ้นมา ครับผม นะครับมาจับไว้กันนะครับมือแตะน้ำไว้ครับ มือแตะไว้ครับขันน้ำยกขึ้นมานะครับ ขันน้ำยกขึ้นมาขันน้ำยกขึ้นมาเลยเอาวางไว้บนนี้ก็ได้ขันน้ำแตะ วางเกาะไว้ ไหนนะฮะ ไม่ต้องก้มนะยายยายยืดตัวตรงยกขันน้ำขึ้นมายกขันน้ำขึ้นมาไม่ต้องก้ม ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม เอามือแตะน้ำไว้ด้วย ครับ แตะไว้นะครับแตะประเคนนะครับ แตะประเคนไว้นะครับ เอามือแตะไว้นะครับ นะครับครับ แตะประเคนของพระนะฮะแบบเดียวกัน ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม
ว่าเดี๋ยวไก่อย่างนี้
ข้างล่างเป็นอะไรเสื้อ สีม่วงเป็นเสื้อใช่ไหมยกขึ้นได้ครับยกขึ้นได้ เสื้อยกขึ้นได้ พนมมือยืดตัวตรงนะครับไม่ต้องก้มนะครับมือแตะน้ำไว้ นะครับมือแตะน้ำไว้นะครับไม่ต้องก้มนะครับ โทรศัพท์อารมณ์นี้ตายเหยียบ จับน้ำนะครับจับน้ำไว้ จับน้ำไว้นะครับไม่ต้องก้มนะครับยืดตัวตรงไว้ แตะน้ำไว้ครับแตะน้ำไว้เลย ยกขึ้นมาเลยครับยกขึ้นมาอันนี้แตะ กระเป๋าตังค์เก็บด้านหลังครับกระเป๋าตังค์ นะครับจับไว้เลยนะครับจับไว้เลย ไม่ต้องก้มนะครับ ยืดตัวตรงไว้นะครับไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มนะครับ พนมมือยืดตัวตรงไม่ต้องก้มนะครับแตะน้ำไว้นะครับมือแตะน้ำไว้
แตะครับแตะ
น้ำไว้เลยนะครับ แตะน้ำครับ
เราจะสังเกตได้นะคะว่า
เดี๋ยวเข้าไปกราบครับ อยู่วัดนี้อยู่แล้ว
ตอนนี้ก็มีเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองนะคะ ออกมาต้อนรับท่านหลวงตาบุญชื่นนะคะ
เอามือออกนะครับเอามือออกนะครับพนมมือยืดตัวตรงไว้นะครับไม่ต้องก้มนะครับ ถอดหมวกด้วยนะครับใครที่จะนั่งถอดหมวกด้วยนะครับ ผมเอาแว่นออกหัวด้วยครับเอาแว่นออกหัวด้วย
นิมนต์ตอนนี้ครับหลวงตาครับ
ตาครับพี่ครับ
ใช่ไหมอันนี้ที่สาลีทุกท่าน
ตรงไว้นะครับเอาไว้
เฮ้ยให้หนูอยู่ดีไม่แห้งคือปูเด้อ
เอ้ยรถตำรวจไม่หลบผม
ของพระจำวัดที่นี่
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับ เร็วนะครับเร็ว
พี่เข้ามาเลยพี่ แล้ว
น้องชายแท้ๆเลย
แท้ๆเลยนะคนสุดท้ายแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ข้างใน
ไปท่านเลย
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับเอามือออกครับเอามือออกไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มครับเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นครับ
คุณฝนสักครู่หลวงตากำลัง แก้ไขเดี๋ยวสอบถามให้แป๊บนึง
ต้องแปลครับเดี๋ยวผมถ่ายวีดีโอให้นะถ่ายภาพก่อนเอาภาพหรือเอาวีดีโอ เอาภาพก่อน
เป๊กเป๊ก เป๊กมาข้างหน้าไปถ่ายไว้เป๊กไปมุมนะ
ไปปะ ผมบ่เห็นเขาบ่เห็นแต่ต้องขึ้น 83 83
หูยังนักจังน้อยครับปู83ยังอื่นดีมดหูยังนักจังน้อย เพิ่นล่ะดูแลความสะอาด ไอ้ส่วนสูงนั้นเนี่ยไอ้ศาลาสูงเนี่ยพระอาจารย์ถาวรยนวีโล ของวัดถ้ำพง สกลนครเพิ่นมาเพราะว่าตรงนี้มันต่ำหลวงปู่บุญมาคัมภีรธรรมโมปีนี้นี่92 ปีอยู่วัด ศรีพนมสกลนครเนาะชิดปูมันนี่แหละครับแต่ว่าพอท่านปูมันไปไหนของเพื่อนก็ได้เนาะ ต่อมาที่นี้ก็ หลวงปู่บุญมามากราบพระกรรมฐานจะเข้ามาที่นี่ พอมากราบปุ๊บ เพื่อนว่าโอ้ยครูบาอาจารย์ที่อยู่ต่ำแท้นะครับนะ แม่นบอกครับแม่นบอก
ครับครับ
ก็อยู่ต่ำแท้ พระอาจารย์ถาวรอยู่ทำโพงสั่งพ่อนะครับเพื่อนเสียแล้วเมื่อกี้นี้ มรณภาพไปแล้วอายุ59นะครับเนาะเพื่อนก็เลยมาเห็นตัวนี้ให้4 เดือนเพื่อนกันย่างธุดงค์มาจาก วัดธรรมโพงสร้างพ่อสกลนครคือกันครับมาอยู่4 เดือนอยู่กับคุณตานี่อยู่กับพอน้อยอยู่แต่พอน้อย เนาะที่ไปนิมนต์นั่นแหละครับที่ว่ากันไปนิมนต์นี่แหละครับปู่ ดีใจที่ปู่มาฮอด ผมเนี่ยเกือบบ่ฮอด ดีใจเลยในบ้านเฮาได้ดีใจอยู่บ่ถ้าดีใจอนุโมทนาสามครั้งด้วยกันเนาะ
บาทให้หลวงตาแล้วก็
เอา สา เอาหนึ่งสองสาม
ตานั่งเนี้ยเดี๋ยวผมจะถ่ายรูป
สา ธุ
ตานั่ง
สาธุ สาธุ
ลูกหลานมีเหลืออีกกี่คนฮะอยากจะให้ลูกหลานมาร่วมถ่ายรูป มีไหมฮะมามีไหมตอนนี้ผมอยากให้มาถ่ายรูปคู่กับหลวงตา ตาหันหน้ามานี้ ตาหันหน้ามานี้
เรียกมาทั้งหมดเลยครับลูกหลานหลวงปู่มั่นเรียกมาหมดเลยนะครับ มาทั้งหมดเลยครับ
ตา
ลูกเหลนก็บ่ได้ถ่าย
นั่งนี้เลยครับตานั่งนี้เลย
ลูกเหลนแบบนี้ก็บ่ได้ถ่ายนำบ่คะ
ยายมาด้วย
อ๋อ
ลูกหลานเหลนล้วนหลอด
ไม่ถ่ายนำบ่
ครับลูกหลานนะฮะเข้ามาเลยครับลูกหลาน มา
ลูกหลานก่อนเนาะลูกหลานเหลน เอาบ้านคำบงก่อนเนาะ เดี๋ยวเรารอบสองครับญาติธรรมเนาะ ขออภัยนะครับมุมต่างๆก็บอกกันนะครับ กันกันบ้างก็เนาะ
ขอโทษนะครับพี่
ตาเถอะเข้าอีก ตาเถอะเข้าอีกครับตาเถอะเข้าอีก
เป็นคนทำนี่เลยล่ะ
มาประตุ้มใช่ไหม โจ้โจ้น้องโจ้มาลูกหลานเหลนเนี่ยแม่น มา มาย่ายย่าย
ได้เข้าไปนี่เลยนะยาย
หลวงตาเพิ่นเมตตาให้โอกาส ลูกหลานครับผมมาแม่ยายมา เข้ามานั่งตรงนี้เลยครับ
เขาเข้าไปนั่งแล้วก็หันหน้า
หันหน้าออกหันหน้า
ยายหันหน้าออกมา
เดี๋ยวประกาศก่อน
ยายหันหน้าออกเลยครับหันหน้ายายมานั่งนี่เลย ครับผมยาย ผู้ชายส่วนที่เหลือมาด้านนี้ก็ได้ฮะมาด้านข้างนี้ได้
ถูกแล้วครับมุมกล้องจับพอดี
เข้ามาอีกครับ นะครับ ยาย พี่สองคน มานี้ครับยายเก็บมาที่คนให้ครับ
ขอแค่ลูกหลานก่อนนะครับขอแค่ลูกหลานก่อนนะครับ
ให้ลูกหลานก่อนนะ ขอลูกหลานอยู่อย่างเดียวนะครับ ถอยหลังนะครับ ครบแล้วนะครับ
ครบยังครบยังครับครบยัง
ครบไปแล้ว
ครบแล้วจะถ่ายแล้วนะครับนั่ง
ขออนุญาตบังก็ได้
ไม่ได้บังผม
ยายหันหน้ามาทางนี้นิดนึงครับครับยายหันหน้านะครับหันหน้า
มองกล้องเด้อมองคนละหล่อนี่เด้อนี่เด้อ
นะครับมองเข้ามาเลยนะครับ ครับขอยังครับ
เอาทีนี้ญาติ คุณยายนั่งเหมือนเดิมเอาญาติโยมครับเข้าไปทั้งสองข้างนะครับ
ด้านข้างนะครับ
สองข้างนะครับ
ไปด้านหลังได้นะครับ
ได้นะครับด้านหลังด้านข้างได้หมดนะครับ
ชายไปด้านหลังนะ หน้าอย่างเดียวนะครับ
ให้สิทธิ์ทุกคนนะครับให้สิทธิ์ทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะอยู่หน้าพระแค่นั้นแหละเนาะ
ชายเข้าด้านหลัง
เข้าด้านหลังนะครับผู้หญิงอยู่ด้านหน้านี่แหละครับ มองเห็นกันทุกคนครับ
ทางนี้
โบเป็นยังโบเป็นยัง
เข้าไปนี่ครับ
ดูไทยอยู่ข้างหลัง จะไปอยู่ข้างหลังเดี๋ยวพาไป
โค้งเราเมื่อกี้ก่อนจะถึงกี่รถมากับ
แหมพักเดียวเลย เดินโดดขึ้นรถอ่ะ ขี้โกงอ่ะ
มองกล้องไว้ครับไม่ต้องมองหน้าผมนะ
หนึ่ง สอง
ผมมีกระเป๋าอันนึง
ยา
ความดัน
พอแล้วญาติโยมขอให้ออกข้างนอกก่อนนะครับ หน้าประตูเลยครับ ทางเข้าเลย